Civivi Elementum นะครับ ตัวนี้ สามพันห้าร้อยยี่สิบ บาท จากร้าน CFF Thailand ลิงก์รายละเอียดสั่งซื้อสเปค อ่านใต้คลิปมีราคาบอกเป็นตัวเลขด้วยไปอ่านกันตรงนั้นได้เลยทั้งใน description และ pin comment นี่คือรหัส Elementum C เก้าศูนย์เจ็ด T A นะครับ Black Hand Rub Brass Handle Black Stainless Steel Liner Black Stone Wash D two Blade Tanto ดำทั้งตัวแต่เป็นทองเหลืองนะครับ เท่มากมาดูกันเลยนะครับตัวนี้ สาม สอง เอ้ย สามห้าสองศูนย์ สามพันห้าร้อยยี่สิบ เห็นไหมผมจะพูดผิดพูดถูกไปตลอดเลย ต้องระวังนะครับ สามสองห้าศูนย์ กับ สามห้าสองศูนย์ นี่ต่างกันเยอะอยู่หลายร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยไปอ่านละเอียดใต้คลิปอีกที เผื่อบางทีผมพูดไปพูดมาแล้วผมพูดสลับกันนะครับ เพราะมันแก้ไม่ได้แล้วพูดไปแล้ว แต่ถ้าเกิดแบบไปดูตัวเลขใต้คลิปแล้วมีลิงก์ให้ด้วย มีสเปคด้วยก็อยู่ตรงนั้นหมดเลยนะครับ ผ้าเช็ดมีด เอกสาร สติกเกอร์นะครับ ให้มาด้วยนะ CIVIVI ก็เป็นแบรนด์น้องของ ดับเบิลยู อี Knife นะครับ นี่ Elementum เป็นรุ่นเรือธงขายดีของเขาเลยนะ คือจะบอกว่าเป็นรุ่นที่ได้รับรางวัลนะครับใน Blade Show ผมจำไม่ได้ว่าปี สองพันสิบเจ็ด หรือว่าอะไร หรือว่าอะไรไม่รู้นะ จำไม่ได้ หน้าตาแบบนี้นะครับ ผมอยากจะใส่ถุงมือรีวิวเหมือนกัน แต่ว่ามันคงบอกไม่ได้ว่า feeling มันเป็นยังไงเวลาจับนะครับ เลยต้องขออนุญาตพี่บอลนะครับ เจ้าของร้าน CFF Thailand เนี่ย ในการใช้มือเปล่านะครับ ในการจับรีวิวนะครับ ใส่ถุงมือมันก็ได้เหมือนกันแหละ แต่ว่าจะไม่รู้ว่าเป็นยังไง มาชั่งน้ำหนักกันก่อนนะครับ โอเค น้ำหนักเยอะนะ เพราะเป็นทองเหลืองนะครับ หน่วยกรัมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กรัมนะ หนึ่งสามสอง มีดเล่มขนาดนี้หนัก หนึ่งร้อยสามสิบสอง กรัมนี่เท่ากับมีดใบสี่นิ้วเลยนะ แต่มันจำเป็นนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวด้ามสเกลด้านนอกที่เห็นเนี่ยเป็นวัสดุโลหะที่มีน้ำหนักความแน่นเยอะนะครับ อย่างเช่นถ้าใช้สแตนเลสทำ ใช้ทองแดงทำ ทองเหลืองทำ หรือว่าสำริดทำ ซึ่งในเล่มนี้ก็คือ brass นะครับ brass ก็คือเป็นทองเหลืองนั่นเอง ทองเหลืองเกิดจากการใช้ทองแดงกับซิงค์นะครับ แล้วก็มีสารอื่นปนด้วยผสมกันแล้วมันจะได้จากสีน้ำตาลอมแดงจะกลายเป็นน้ำตาลอมทองทองเหลืองเหลืองแทน นี่เป็นที่มาของทองเหลืองหรือ brass นะครับ B R A S S นะครับ brass ถ้าทองแดงคือ copper ถ้าสำริดนะครับคือ bronze นะครับ B R O N Z E นะครับ bronze ตัวนี้ก็เป็นมีดพับในซีรีส์ อี ดี ซี Knife นะของ CIVIVI ที่โคตรแบบขายดีมากๆ แล้วตัวนี้ก็มาในเวอร์ชันที่เป็นวัสดุพรีเมียมขึ้นจากเดิม จากเดิมมันจะเป็นไมคาต้าบ้าง จี สิบ บ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมาเป็นวัสดุโลหะ เราลองมาวัดความยาวเมื่อพับอยู่นะครับ ความยาวอยู่ที่ราวๆสี่นิ้วนะครับ สิบเซนติเมตรนะครับ โดยประมาณ แล้วก็มีดเมื่อกางออกมาพร้อมใช้งานอยู่ที่ประมาณ เจ็ด นิ้วได้มั้ง ประมาณ เจ็ด นิ้วนะครับ หกจุดเก้า เนาะ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เซนติเมตรนะครับ ใบ สามจุดสองห้า ได้ไหม หรือว่าใบ สาม นิ้วไม่รู้นะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ใบประมาณ สองจุดเก้า นิ้วนะครับ คือ สาม นิ้วแหละ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นไซส์ที่ไม่ได้หนักจนแบบเป็นภาระจนแบบปวดหัวเวลาใช้งานอะไรขนาดนั้นนะครับ คือด้วยรูปลักษณ์มันเนี่ยมันเป็นมีดที่เล็กแต่น้ำหนักมันเยอะนะครับ คนก็เลยรู้สึกว่ามัน เป็นข้อชดเชยนะครับ ถ้ามันตัวใหญ่แต่มันเบา มันจะรู้สึกแบบเออมีดเบาเนาะ แต่พอมันตัวเล็กแล้วมันหนักเนี่ย บางคนจะรู้สึกว่าอุ้ยทำไมมันหนักจังนะ แต่ลืมไปไหมว่าน้ำหนักโดยรวมไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ มันก็ไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม มันยังค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะเบาและพกได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าน้ำหนักมันมากระจุกอยู่ที่เดียว ก็อยู่ที่ความชอบ บางคนเนี่ยพกมีดหนัก สองร้อย กรัม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมได้สบาย อันนี้ก็ยังไม่อยู่ในเกณฑ์นั้นเลย เพราะมันยังต่ำกว่าอีกนะ ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร ส่วนของด้ามด้านในนะครับ ถ้าพี่ๆลองสังเกตดูเนาะ ก็จะเป็น stainless steel liner สีดำนะครับ ทำสีดำ เพราะว่าเล่มนี้เขาต้องการให้มันดูมืดๆทึมๆนะครับ ทั้งหมดเลย แล้วก็ฮาร์ดแวร์ทั้งคลิป ทั้งสกรูเซต ทั้ง bolster ทั้งจุดหมุนอะไรก็ดำหมดเลยนะครับ รับกันกับตัวสเกลด้านนอกที่แปะทับเข้าไป ซึ่งสเกลด้านนอกที่เห็นนี้จะเป็นทองเหลืองนะครับ brass ซึ่งเขาใช้วิธีทำยังไงให้มันดำสักวิธีนึงครับ tarnish หรือว่ามีวิธีเร่งนะครับ แล้วก็ใช้มือขัดให้มันเกิดริ้วรอยอีกที ถ้าผมลองขยายภาพให้ดูพี่ๆจะเห็นว่ามันจะมีความเป็นเสี้ยนเส้นๆนะครับ แต่ถ้าลองเอาเล็บค่อยๆลูบหรือว่านิ้วลูบดูเราจะไม่รู้สึกว่ามันสะดุดนะครับ แค่รู้สึกว่ามันเป็นทรายๆเหมือนกระดาษทรายเบอร์ละเอียดเบอร์พันเบอร์สองพันอ่ะ แต่จะไม่รู้สึก เหมือนกับเป็นเสี้ยนไม้อะไรนะ เทคนิคการผลิตนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้เทพมากนะครับ ผิวก็เป็นผิวที่เป็นเส้นยาวตลอดด้าม ซึ่งเขาเรียกกรรมวิธีว่า hand rub ก็คือใช้มือนั่งขัด ใช้คนนั่งขัด แต่ละเล่มเนี่ยมันจะมีความแบบเข้มอ่อนอะไรต่างกันไปนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเข้มๆหน่อย ตรงนี้ก็จะจางๆ มีความเป็นสึกๆนะครับ เสี้ยนๆอยู่ แล้วก็ดูแบบย้อนยุคโบราณ rustic หน่อย ส่วนท้ายเนี่ยจะมีรู lanyard ทะลุสองฝั่งนะครับ ก็ใช้ดีไซน์แชร์กับ Elementum ที่เป็น Micarta กับ จี สิบ เลยนะครับ ซึ่งไอ้พวกนั้นก็จะราคาถูกกว่าประมาณ สองพัน กลาง สองพัน ปลาย แต่ตัวนี้ สามพัน กลาง เพราะว่าวัสดุการผลิตมันทำยากกว่านะครับ แล้วก็แพงกว่า โครงสร้างมีดเจาะช่องทำให้เช็ดล้างได้สะดวกนะครับ แล้วก็ด้านใน liner เป็น skeletonize ซึ่งมันจะไม่มีตันๆนะ มันจะเจาะช่องไว้เห็นไหม ลดน้ำหนักนะ เพราะว่าด้ามข้างนอกก็หนักพอแล้ว ส่วนคลิปติดตั้งมาบริเวณด้านขวาของด้ามนะครับ ส่วนท้ายทำให้เวลาเราพกมีดเนี่ย มีดก็จะชี้ขึ้นแบบนี้นะครับ tip up carry ปลายชี้ขึ้นเมื่อพกเนาะ อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถจะถอดย้ายตำแหน่งได้นะครับ ติดตั้งมาด้านเดียว ด้านนี้ไม่มีรูรองรับ ด้านบนไม่มีนะครับ ก็เป็นด้านขวาเท่านั้น คลิปเป็นสแตนเลสสีดำ เจาะรูลดน้ำหนักถอดได้ด้วยการขันสกรู service สองตัวนะครับผม ก็เป็นมีดที่ดูเกลี้ยงเกลี้ยง clean clean นี่แล้วก็ด้ามด้านข้างก็แบนนะครับ ส่วนระบบการกางนะทำได้วิธีเดียวคือการใช้ flipper tab back flipper ตรงนี้ ดึงลงแบบนี้นะครับ จับแบบนี้เนาะ มีดก็จะถูกกางออกมา แล้วก็เจ้าตัวนี้มาในเวอร์ชันที่เป็น tanto ซึ่ง Elementum ผมเคยรีวิวในช่องไปบ้างแล้วนะครับ เป็นเวอร์ชันอื่นๆ วัสดุอื่นก็จะเป็นใบทรง drop point spear อะไรเงี้ย แต่ตัวนี้มาในเวอร์ชัน tanto ซึ่ง tanto guy tanto fan หลายๆคนเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเออขึ้นเลยต้องซื้อกับมีดราคา สามพันห้าร้อย แล้วได้ขนาดนี้ผมว่ามันโอเคมากๆเลยนะครับ ทั้งวัสดุที่พรีเมียมงานผลิตที่พรีเมียม ส่วนของใบเนี่ยเป็นใบขนาดประมาณ สองจุดเก้า ถึง สาม นิ้วที่มีความค่อนข้างละมุนนะ เพราะสันด้านบนมันจะเก็บเหลี่ยมมาหมดเลยนะครับ จับวางพักแบบนี้ได้ แล้วก็สันก็จะมีการลบความหนาลงบริเวณส่วนปลายทำให้ปลายเนี่ยมันมีความแข็งแรงอยู่ แล้วมีความเพรียวขึ้นนะครับ แทงผ่านได้ง่าย ส่วนคมนะครับออกแบบมาเป็น flat นะครับ ในรุ่น tanto นี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่เป็น drop point จะเป็น hollow grind นะครับ ตัวนี้จะเป็น flat หรือว่าเป็น high saber ด้านหน้าก็เป็น flat นะครับ แล้วก็ด้านในก็เป็น flat ซึ่งความแข็งแรงแล้วความเฉียบคมยังดีอยู่นะครับ คือคมยังคมดีอยู่แน่นอนนะครับ เพราะว่า CIVIVI หรือว่า ดับเบิลยู อี Knife เองเขาก็ใส่ใจเรื่องการผลิตอยู่แล้วนะครับ รวมถึงวัสดุที่ใช้แล้วก็ดีไซน์ ซึ่งคมแบบ flat หรือ saber เนี่ย high saber เนี่ยมันจะมีความแข็งแรงมากกว่า hollow อีก hollow มันจะมีความเฉียบ แต่ว่าโอกาสที่คมจะล้มหรืออะไรเนี่ยมันมีมากกว่า อันนี้คือทางทฤษฎีนะครับ ทางทางฟิสิกส์นะครับ เป็นปกติ ผิวจะเป็นสีดำด้านนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้ ดี แอล ซี ไทเทเนียมคาร์โบไนไตรด์ออกไซด์หรือใช้สีอะไรนะครับทำแต่เขาทำออกมาได้ดูเนียนนะครับ ดำดำเนียนเนียนด้านด้านแทบจะไม่สะท้อนแสงเลย แล้วจะมีรอย stone wash อยู่ด้วยนะครับ ตรง saber line ซึ่งมีดก็จะดู rustic ดูดิบมากนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะมีชอยที่เราสามารถที่จะวางพักนิ้วแบบนี้ ขยับด้านล่างลงแบบนี้ก็ได้ แล้วก็วัสดุที่ใช้ผลิตใบตัวนี้เป็น ดี ทู นะครับ ดี สอง ตรงนี้เห็นไหมนะครับ ซึ่งเป็น Cowork Alloy Steel นะครับ เป็นโลหะที่ไม่ใช่สเตนเลสแต่เป็น Tool Steel คือโลหะผลิตเครื่องมือนะครับ ที่มีความเด่นในเรื่องของการรักษาความคมแข็งนะครับ ทนเสียดสีสูง เก็บคมดีมาก ลับแล้วคมอยู่นานมาก ใช้ไปนานกว่าจะหายคม ประกอบกับค่าการผลิตที่มันมีส่วนประกอบที่โครเมียมไม่สูงมากนะครับ โครเมียมเขาบอกว่า high chromium แต่ว่าโครเมียมมันไม่เกิน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็ยังไม่เป็น stainless steel แต่มันเป็นอลลอยที่มันเป็นอลลอยผลิตเครื่องมือนะครับ ก็เขามองว่าเด่นเรื่องการรักษาความคมนะครับ คมแล้วคมนาน ส่วนจุดหมุนข้างในนะครับยังเป็น washer อยู่นะครับ ไม่ได้เป็น ball bearing เนาะ ไม่ได้ลื่นแบบปื๊ดอะไร แต่การใช้งานนี่ขนาดยังใหม่ยังไม่ได้หล่อลื่นเลยนะครับ ก็ยังทำได้ดีขนาดนี้นะครับแต่ผมรู้สึกว่าบางทีเหมือนเป็น ball bearing หรือเปล่าไม่รู้เนาะ ไม่แน่ใจว่าเป็น ball bearing ไหมนะ แต่ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็น washer ก็เป็น washer ที่โคตรลื่นนะครับ ลื่นเหมือน ball bearing แต่ว่ามันจะมีความฝืดเนื่องจากใบเป็นสีดำ มันจะมีความฝืดมากกว่าใบซาตินเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ไม่มี stud ไม่มีรู ไม่มี disc อะไรเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น manual opening แต่เป็น manual opening ที่ต้องบอกเลยว่าต่อยอดมาจากรุ่นที่ขายดีที่สุดของค่ายเลยก็ว่าได้นะ สร้างชื่อนะครับ จับถือเป็นอาวุธใช้แทงนะครับ ใช้งานดูเรียบง่ายดีนะครับ ผมรอ Elementum Fixed Blade ที่เป็น tanto อยู่นะนะครับ ไม่รู้จะได้เจอหรือเปล่านะครับ ก็เป็นมีดที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับในซีรีส์จะมีรุ่นที่เป็น Elementum ทู Elementum Button Lock อีกนะครับ แต่ผมชอบ Flipper มากกว่านะครับ แล้วก็ระบบล็อกนะครับ เกือบลืมพูดไป จะเป็น liner lock นะครับ เป็นแหนบเหล็กดันขึ้นมาขวางใต้โคนใบมีดแบบนี้ จะเก็บก็คือดันตัว lock bar ให้อ้าออกแล้วพับนะครับ ซึ่ง detent ก็ดีด้วยนะนะครับ แต่ใช้ไปเดี๋ยวก็หลวมลื่น ไม่ใช่หลวมสิ ลื่น smooth ขึ้น เพราะว่าใบดำมันจะมีความฝืดๆ เพราะว่าสีมันดำๆเนี่ยมันมันเหมือนด้านฝืด แต่ถ้าเป็นขัดเงาเป็นอะไรมันจะลื่นมากนะครับ อันนี้ก็ยังใหม่อยู่ธรรมดานะครับ detent ก็ดีมากๆ นี่คือ civivi elementum C เก้าศูนย์เจ็ด T A Elementum Bronze สามพันห้าร้อยยี่สิบ บาทจากร้าน CFF Thailand ตามลิงก์กันไปซื้อไปกดไปตามกันได้เลยนะครับ เราเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดี HEBI RAIDEN out.